นั้นเป็นศาสนพิธีกรกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจังหวัดลำปางหรือหนานนันเวียงละกรได้มีโอกาส ได้รับมอบหมายจากทางคณะกรรมการจัดงานบวงสรวงศาลหลักเมืองในวันนี้ มาทำหน้าที่เป็นศาสนพิธีกรพื้นบ้านในการบอกกล่าวเหล่าทวยเทพ เทพาอารักษ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้จงประสิทธิ ประสิทธิ ประสิทธิ คุณพระฤาษีนารอด คุณพระฤาษีนารายณ์ คุณพระฤาษีตาไฟ คุณพระฤาษีหน้าวัว คุณพระฤาษีปะไลโกศ คุณพระฤาษีพิลา คุณพระฤาษีบรมโกศ คุณพระฤาษีปัญญาสด คุณพระฤาษีสมมิตร คุณพระฤาษีผู้มีอิทธิฤทธิ์ ทั้ง 108 พระองค์ พร้อมผู้ทรงฤทธาบารมี ของทุกปีเป็นการบอกกล่าวบวงสรวงเหล่าทวยเทพ เทพาอารักษ์ปกปักพิทักษ์รักษายังนครลำปาง โดยมีพ่อปู่ศาลหลักเมือง เป็นต้นเป็นประธาน ใช่แต่เท่านั้น อีกทั้งยักษาและคนธรรพ์และนาคราช ผู้เป็นใหญ่เทพาอารักษ์เจ้า ที่มีความสุข ขอให้ประทานสุขแก่ชาวโลก ชาวนครลำปางและอาคันตุกะ ที่ได้มาเยือนนครลำปาง ขอให้มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ ด้วยตบะเดชะ อีกทั้งพระฤาษีมุนีนาม ทุกแห่งหนท่านศักดิ์สิทธิ์ฤทธิล้นด้วยตบะเดชะ ดูก่อนเทพาอารักษ์เจ้า ขออัญเชิญเถิดทุกๆ พระองค์นะ เพราะผู้ทรงฤทธาบารมี ขออัญเชิญท่านได้ลงมาช่วยในงานมงคลบวงสรวงศาลหลักเมืองนครลำปางวันนี้ให้กับพี่น้องชาวนครลำปางภายใต้การนำของเจ้าเมืองนครลำปาง คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ท่านชัชวาล ฉายาบุตร พร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัด พระอินทร์ คุณพระพรหม คุณพระยม คุณพระกาฬ คุณพระนารายณ์อวตาร คุณพระจตุโลกบาลทั้งสี่ คุณพระมาตุรี คุณพระภูมิเจ้าที่เจ้ากุมภารี อันเป็นที่เคารพนับถือ แห่งฝูงชนคุณพระทศพล คุณพระพุทธเจ้าทั้ง 30 ทัศ อันเป็นบารมีคุณพระธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ คุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระธาตุคาถา คุณพระสถูปเจดีย์ คุณพระศรีมหาโพธิ์อันรุ่งโรจน์ชัชวาล คุณพระธรรมวิหารธรรมทั้งสี่ คุณพระโมคคัลลา คุณพระสารีบุตร
อยู่นี่ก็ได้ คุณพระ เย็นดี
อนุรุทธะ คุณพระอุปคุตเถระ คุณพระอานนท์ คุณพระคหบดี คุณ
ในท่ามกลางงานในที่สุด แต่วันนี้เฮาปีติยินดีกับตุ๊เจ้าวัดเฮา ขอหื้อวัดเฮาเจริญรุ่งเรืองไปตลอดกาลนาน ท่านใส่บาตรพระประจำวันเกิด